เอาเลย จีโน่หวงของกิน พิงกี้มาเที่ยวบ้านจีโน่ คุณแม่ถึงกับเตรียมทำกับข้าวเอาไว้ต้อนรับ โอ้โห ขนมเค้กน่ากินจัง กินไม่ได้นะนี่ของจีโน่ โอ้โห ไอติมน่ากินจัง กินไม่ได้นะ นี่ของจีโน่ โอ้โห ไอติมน่ากินจัง กินไม่ได้นะ นี่ก็ของจีโน่ นมกล่องนี้ของใครเอ่ยน่าดื่มจังเลย ของพิงกี้เองจะลืมกันเลย เรามาแบ่งกินทั้งหมดนี้ แล้ว นะ เย้